นะโมตัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอาอุขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจร ก็เดินทางร่อนเร่พเนจรครับมาตามอัตยภาพครับ คาถาที่สวดไปก็คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้า5พระองค์ คาถาขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับ ว่าคาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้และคาถาบางคาถาจะ สามารถสร้างศีลสติและก็สมาธิได้ครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับ ครับก็ใครที่มีความทุกข์หรือความเครียดหรืออะไรก็ลองเอาไปใช้ดูได้ครับ ก็สวดบ่อยๆสวดเป็นประจำมันก็จะรู้สึกสบายใจครับ แล้วก็มีหลายๆคาถาที่นักบุญพเนจรก็สวดอยู่เป็นประจำครับ เพื่อป้องกันพยานอันตรายต่างๆครับ เป็นความเชื่อล่ะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังดูนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับสถานการณ์บ้านเมืองเราก็โควิด -19 นี่ก็คลีนแล้วภายในประเทศครับ ก็มีติดเชื้อที่อยู่ใน state quarantine นะครับที่มาจากต่างประเทศครับ ที่กักตัวไว้ก็ มีน้อยครับไม่ได้มี เหมือนชาติอื่นๆมากเหมือนชาติอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าคลีนแล้วล่ะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยได้ประกาศคลายล็อกระยะที่5แล้ว ระยะที่5ก็เปิดเกือบหมดทุกอย่างแล้วครับเปิดเกือบหมดทุกอย่าง แล้วก็ ให้เว้นระยะห่างก็คือ social distancing นะครับ ก็เว้นระยะห่างอย่างเป็นถ้าเป็นร้านผับร้านบาร์อะไรก็ ให้นั่งกินแล้วก็ห่างๆกันแล้วก็ไม่ให้เต้นไม่ให้อะไรครับ ก็ มันมี ออกมาเป็นเอกสารให้ปฏิบัติตามอะไรประมาณนี้ครับ คือเว้นระยะห่างแล้วก็มีหน้ากากแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้ป้องกันไว้ก่อนครับดูแลตัวเองอะไรประมาณนี้ก็ เป็นมาตรการของภาครัฐครับ แต่พรกฉุกเฉินเนี่ยก็ยังคงไว้เหมือนเดิมครับ ประกาศให้พรกฉุกเฉินไม่ให้คนเข้ามาจับกลุ่มกันพรกฉุกเฉินเกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 นี่แหละครับให้มาจับไม่ให้มาจับกลุ่มกันเพื่อป้องกันการ ติดเชื้อภายในประเทศแหละครับ ก็เป็นการป้องกันที่ดีอะไรประมาณนี้ ก็ภาครัฐก็ ให้ตามมาตรการของภาครัฐครับ ดูแลกันไปแต่ถ้าหาก คือให้เปิดเจ้าไหนมีปัญหาแล้ว มีปัญหาเรื่องอะไรก็ภาครัฐก็สามารถปิดได้ครับ ก็ยังไงก็ทำตาม ตัวบทกฎหมายดีกว่าครับ ก็หลายๆอย่างมันก็น่าจะกลับมาในสภาพปกติแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม คือเอาง่ายๆครับ ก็ เราก็เว้นระยะห่างและก็ป้องกันตัวเองใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือมีแมส ถ้ารู้จักป้องกันตัวเองเราก็จะรอดพ้นจากสภาวะที่ ไกลจากเชื้อโควิด -19 ครับ อย่างน้อยๆเราก็ไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศเราก็ระวังตัวเอาครับแค่นั้นเองครับผม ก็ คลิปนี้ผมก็จะมาตามกันต่อเป็นภาคต่อ ครับตามกันต่อภาคต่อของคดีของน้องชมพู่ครับเด็กหญิงวัย3 ขวบที่หายออกไปจากบ้าน4 วันครับผมพ่อแม่ชาวบ้าน เจ้าหน้าที่ช่วยกันออกตามหาครับพบร่างน้องบนภูเหล็กไฟครับน้องเสียชีวิตครับผม ก็ เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนครับเก็บพยานหลักฐานต่างๆ เก็บพยานหลักฐานสืบสวนสอบสวนผู้ต้องสงสัยชาวบ้านแล้วก็ปูพรมเก็บพยานหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุ ก็ เอาง่ายๆครับ ก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่า จาก เส้นขนที่อยู่ที่ร่างน้องชมพู่ก็เป็นความหวังนะครับ เส้นขนเส้นนั้นก็เป็นดีเอ็นเอของน้องชมพู่เองครับ ก็ทางตำรวจเอาไปตรวจก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็น ดีเอ็นเอของผู้ต้องสงสัยครับ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ลงพื้นที่แหละครับ สืบสวนสอบสวน ไม่ว่าจะเป็น จากผู้ต้องสงสัยเองหรืออะไรเองต่างๆ แล้วก็ สืบจาก พยานหลักฐานพยานปาก พยานหลักฐานที่มีอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันจะมีหลักฐานช่วงแรกๆที่เป็นตัวหลักฐานผมจะเล่าถึงหลักฐานตัวนี้ครับ หลักฐานตัว นี้ก็คือเป็นหลักฐานช่วงแรกๆที่เกิดขึ้นบนภูเหล็กไฟ ทีนี้มันเป็นหลักฐานตัวรถแมคโครจำได้ไหมครับที่เป็นหลักฐานบนภูเหล็กไฟที่ถัดจากร่างของน้องชมพู่มาเนี่ยก็จะเป็นรถแมคโครของเด็กเล่น เป็นรถของน้องอาชิครับ ก็คือน้องอาชินี่สนิทกับน้องชมพู่ และก็เป็นรถแมคโครที่น้องชมพู่ยืมมาเล่นจากน้องอาชิอะไรประมาณนี้ ก็สองคนนี้สนิทกัน เป็นเด็กที่อยู่ใกล้ๆบ้านกันล่ะครับ ก็สนิทกันกับน้องอาชิ น้อง ชมพู่ก็จะชอบเอารถแมคโครตัวนี้มาเล่น ตักดินอะไรประมาณนี้ แต่วันที่เกิดเหตุนะครับเอาง่ายๆครับวันที่11นะครับ มันก็จะมี คือ ทางนักข่าวก็ได้ไปตามข่าวแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดเผยข้อมูลตรงนี้ออกมานะครับ ว่ามันจะมียายย้อมนะครับ ยายย้อมเนี่ย แกบอกว่าวันที่11น่ะ ตอนที่น้องสดิ้งวิ่งมาหาน้องชมพู่เนี่ย แกก็อยู่ในเหตุการณ์แถวๆนั้น แล้วแกก็เห็น คือน้องสดิ้งวิ่งมาหาและแกก็ถามว่าเอ้าถามสดิ้งพี่สาวชมพู่ว่า เอ้านี่ จะไปหาไหนล่ะบอก ก็ไปหาน้องชมพู่แกเห็นวนเวียนอยู่ไปหาน้องชมพู่คือน้องชมพู่หาย แล้วทีนี้ ตัว น้อง สดิ้งเองเนี่ยก็หาน้องชมพู่แต่ยายย้อมแกก็สังเกตว่าตอนน้องสดิ้งวิ่งไปหาน้องชมพู่เนี่ย มันก็ แกมองเห็นรถแมคโคร ของน้องอาชิ รถแมคโครเด็กเล่นที่น้องชมพู่เล่นอยู่เนี่ย มันอยู่ในหลุมครับอยู่ในหลุมใกล้ๆบ้าน ครับ ในหลุมใกล้ๆบ้านแล้วก็กลายเป็นว่าวันที่11เนี่ยตอนน้องชมพู่หายเนี่ยรถแมคโครของเด็กเล่นนั้น ยังอยู่ในหลุมที่บ้าน ที่บ้านแกก็ยืนยันว่าแกเห็นอยู่ ในวันที่11แล้วทีเนี้ยมันก็มีพยานอีกปากหนึ่ง เขาไม่ขอเอ่ยชื่อ เขาอยู่ในหมู่บ้านกกอกครับเขาก็บอกว่าเขาก็เห็นรถแมคโครของเด็กเล่นนี้ในวันที่11นะครับ ในวันที่11แต่ทีเนี้ย เอาง่ายๆครับ ยายย้อมเนี่ย แกเห็น รถแมคโครของเด็กเล่นเนี่ย ครับ คือวันที่11แล้วก็ได้เจอน้องสดิ้งด้วย ก็นี่เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่เป็นหลักฐานสำคัญครับแต่มันไม่พบ DNA ของบุคคลอื่นที่อยู่บนรถแมคโครตัวนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ มันไม่มี DNA ของบุคคลอื่นที่อยู่กับรถแมคโคร ที่เป็นหลักฐานที่บนภูเหล็กไฟนะครับแล้วเอาง่ายๆครับ รถแมคโครคันนี้ น้องชมพู่ชอบเล่นแต่ทีนี้จาก พยานหลักฐานที่มันมีอยู่ คือเอาง่ายๆครับ เราพุ่งไปหาประเด็นเดี๋ยวสมมุติว่าเราเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยตามกันมาครับ ก็นักสืบแล้วครับ เอาง่ายๆเราลองเบี่ยงประเด็นไปดูว่าคือหนึ่งถ้ารถแมคโครของเด็กเล่นตัวนี้ ยังอยู่ในหลุมที่ใกล้ๆบ้านในวันที่11แล้วรถแมคโครของเด็กเล่นตัวนี้ หายตัวเองขึ้นไปอยู่ที่บนภูเหล็กไฟ ใกล้ๆร่างน้องชมพู่ได้ยังไง นี่มันเป็นข้อจุดข้อสงสัยครับ เอาง่ายๆครับเอาง่ายๆรถแมคโครคันนี้ก็คือการไขปัญหาทีนี้ทางแม่ย้อมเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปบอกกับตำรวจในเคสนี้ เขาเพิ่งมาเห็นไทม์ไลน์ที่ว่ามันเป็นข่าวแต่เขาก็ได้บอกตำรวจถึงพยานหลักฐานตัวนี้ไปตั้งแต่ต้นๆแล้ว ครับไปตั้งแต่ต้นๆแล้วเพราะว่าวันที่ 15-16 เขาถึงได้มา ได้ยินการเปิดเผยหลักฐาน ของรถแมคโครคันนี้ครับวันที่ 15-16 นะฮะ 15-16 พฤษภาครับ ก็ ไปพบร่างน้องชมพู่วันที่ 4 ก็ 15-16 เขาก็มาเปิดเผยหลักฐานรถแมคโครของเด็กเล่นของน้องอาชีคันนี้ที่น้องชมพู่เอาไปเล่นนะครับ ทีนี้เอาง่ายๆครับมองจากการสืบสวนสอบสวนโดยแท้จริงถ้า เป็นจริงอย่างที่แม่ย้อมบอกและมีคนยืนยันหลาย ถึง2คนว่าเห็นรถแมคโครคันนี้อยู่ในหลุมแสดงว่า วันที่ 11เนี่ยรถแมคโครยังอยู่ในหลุม แต่วันที่ 12เนี่ยเอาง่ายๆ ก่อนวันที่ 12ภายในวันที่ 11วันนั้นจะต้องมีคนหยิบรถแมคโครคันนี้ ขึ้นไปไว้บนภูเหล็กไฟครับ บนภูเหล็กไฟไม่จะเวลาไหนก็ได้ภายในวันที่ 11เนี่ย ครับพอแม่ย้อมมาเห็นวันที่ 11จะเวลาไหน ก็ต้องดูว่าก็ต้องช่วงเวลาที่ก่อนน้องหายก็อยู่ในเวลาประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมง เที่ยงหรือบ่ายโมงและคนที่เห็นอีกคนนึงอาจจะเห็นในเวลาไหนก็ได้ประมาณช่วงนี้แหละ คืออยู่ใน จากหลังจาก10 โมงที่น้องชมพู่หายไปเนี่ย10 โมงขึ้นไปหาสักประมาณบ่าย 3-4 โมงก็ว่ากันไป มาเห็นอยู่ในเวลานี้ก็แสดงว่ารถแมคโครคันนั้นจะต้องหายระหว่างที่คนออกตามหาและมี คนหยิบรถแมคโครคันนี้ขึ้นไปทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ และคนก็ต้องรู้ว่า คือมันก็ต้องเป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัวของน้องชมพู่ถึงได้รู้ว่ารถแมคโครคันนี้ น้องชมพู่ชอบเล่นและเล่นอยู่กับน้องอาชิเอาง่ายๆครับคิดง่ายๆว่าทำไม ตำรวจ ได้เอา คำพูดของพยานคนนี้ไประวังคนใกล้ชิดและก็ต้องระวังคนใกล้ชิด กับครอบครัวและบ้านน้องชมพู่ไว้ ดังนั้นคนที่อยู่ใกล้ชิดละแวกบ้านน้องชมพู่จึงย่อมเป็นผู้ต้องสงสัยไงฮะเอาง่ายๆคิดง่ายๆ ก็คือ หลักฐานจากตัวนี้ก็แสดงว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ย พยายามเบี่ยงประเด็นให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปต้องสงสัยอะไรบางอย่างเบี่ยงประเด็นคือให้ประเด็น มันสับสนแล้วตำรวจก็สืบคดียากอะไรประมาณนี้ คือเข้าใจด้วยง่ายๆครับว่าการที่ เจ้าหน้าที่เนี่ย หาพยานหลักฐานหรือสืบพยานยากเนี่ย มันทำให้ หลักฐานในคดีทางนิติวิทยาศาสตร์มันเลือนหายไป ยิ่งนานวันหลักฐานในนิติวิทยาศาสตร์ในคดีน้องชมพู่ยิ่งหายากขึ้น ดังนั้น ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญว่า ระหว่างช่วงไทม์ไลน์เวลาวันที่ 11 แล้ว รถแมคโครมันหายไปในช่วงไทม์ไลน์เวลาหลัง 10 โมงขึ้นไปเนี่ย หรือ คือหลังจากเวลานั้นแหละ ไปพร้อมๆกับน้องชมพู่ก็ได้หรือว่าอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ยังมียายย้อมและมีคนเห็นรถแมคโครอยู่ในหลุมอยู่ในช่วงเวลาวันที่ 11 นะครับช่วงเวลาและจะหายไปไทม์ไลน์ไหนก็ได้อาจจะช่วงเวลาที่หลังจาก 10 โมงไปอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นไปได้แล้วก็มันมีพยานชาวบ้านนะครับ เห็นว่าคือเขาก็มาช่วยหาน้องชมพู่ ในวันที่ 12 แต่วันที่ 12 เขาบอกว่าในหลุมนี้เขาก็ไม่ได้เห็นรถแมคโครของเด็กเล่นแล้ว เขาไม่ได้เห็นรถแมคโครของเด็กเล่นแล้วดังนั้น พยานแต่ละปากนี่มันสำคัญครับ ที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนพยานแต่ละปากมันสำคัญแล้วก็มองไปจุดนี้เลยว่าถ้ารถแมคโครของเด็กเล่น ที่พยานไปเจอเนี่ยที่พยานไปเจอ คิดง่ายๆครับ พยานไปเจอรถแมคโครของเด็กเล่น ตอนช่วงวันที่ 11หลังจาก 10 โมงไปแล้วที่น้องหายตัวไป แต่อีกคนนึงมาบอกว่าไม่เจอรถแมคโครแล้วตอนวันที่ 12 ก็แสดงว่าภายในวันนั้นน่ะ ผู้ต้องสงสัยที่ รวมปะปนอยู่ในกลุ่มชาวบ้านนี้ได้หยิบรถแมคโครขึ้นไปทิ้งเป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุเพื่อจะเบี่ยงประเด็นเพื่อให้เจ้าหน้าที่สับสน เพื่อให้เจ้าหน้าที่สับสน อาจจะไม่ใช่คนใกล้ชิดก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่ว่า อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ ก่อเหตุตัวนี้แล้วก็หยิบรถแมคโครขึ้นไปทิ้ง เพราะว่าเห็นน้องชมพู่กับน้องอาชีเล่นกันอยู่ ก็หยิบรถแมคโครตัวนี้ขึ้นไปทิ้ง แล้วก็ให้เบี่ยงประเด็นไปว่าเอ้ยเป็นคนใกล้ชิดก็ได้แต่แท้ที่จริงแล้ว ผู้ต้องสงสัยปะปนอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละแต่ไม่ใช่คนใกล้ชิดแต่ให้เป็นตำรวจพุ่งประเด็นไปหาคนใกล้ชิดเพื่อตัวเองจะได้รอดพ้นจากต้องสงสัยในคดีนี้ครับ คิดง่ายๆนะครับคิดง่ายๆ ก็เหมือนเราตอนนี้ผมสวมวิญญาณนักสืบแล้ว แต่มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับ ทำไมไม่พบ DNA ที่รถแมคโคร หรือว่าทางคนร้ายเนี่ยเอารถแมคโครของเด็กเล่นชิ้นเนี้ยไปล้างน้ำก่อน พอไปล้างน้ำเสร็จปุ๊บ มันก็จะไม่มี DNA หรือไม่มีอะไรเลยครับ คิดง่ายๆว่า ผู้ต้องสงสัยเนี่ย จะต้องเป็นคนที่รอบคอบเกี่ยวกับการ ทำลายพยานหลักฐาน หรือรู้ช่องที่ว่าหลักฐานทำยังไงตำรวจ จะไม่มีหลักฐานเพียงพอและจะหาหลักฐานจากตัวเขาไม่พบ ผู้ต้องสงสัยคนนี้ค่อนข้าง ที่จะ รู้เกี่ยวกับรูปคดีหรือศึกษาเกี่ยวกับ การทำงานของเจ้าที่ตำรวจหรืออาจจะดูหนังเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนบ่อยก็เลยรู้จากวิธี ทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุครับ เอาง่ายๆว่ามันจะมีน้อยคนมากที่จะรู้วิธีทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วพื้นที่เกิดเหตุ ที่ น้องชมพู่ ได้หายขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี้ย เอาง่ายๆก็ได้ครับว่า พยานหลักฐานเนี่ย ถ้ามันไม่ติดอยู่ที่ตัวน้องชมพู่แล้วมันล่วงหายไปตามที่ต่างๆเนี่ย ก็บอกได้ตรงๆครับว่ามันเก็บพยานหลักฐานได้ยาก แล้วก็หาพยานหลักฐานได้ยากมาก ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องมีความรอบคอบเกี่ยวกับคดีนี้ เพราะว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้ทิ้งกับทุกประเด็นนะ ให้เอาทุกประเด็นมารวมกัน แล้วก็เอาง่ายๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเฝ้าระวัง คนใกล้ชิดที่อยู่กับ น้องชมพู่ด้วย แล้วก็ต้องไปดูว่า เวลาเหตุการณ์เชื่อมโยงต่างๆเนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหนอะไรยังไงและมีใครเห็นอะไรยังไงบ้าง คือคิดอย่างความเป็นจริงครับว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ย กับคดีน้องชมพู่เป็นที่เป็นคดีปริศนาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับมันเป็นเรื่องยาก มันเป็นเรื่องยาก เพราะว่าถ้าเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัย รู้ในรูปคดีแล้วทำลายหลักฐานด้วยแล้ว เพราะว่าทำไมเสื้อกล้ามสีขาว ที่ผมสันนิษฐานตั้งแต่คลิปแรกๆของผมตามไปดูได้ครับ ทำไมเสื้อกล้ามสีขาวต้องเป็นจุดประสงค์ที่เข้าไปด้วย เอาง่ายๆ ถ้าผู้ต้องสงสัยเอาไปถ้าเข้าไปนะฮะ เขาจะต้องไม่เป็นคนในพื้นที่เราก็ต้องเอาหลักฐานนี้ไป แต่ถ้าหาก เป็นคนใกล้ชิดหรือคนในพื้นที่หมู่บ้านกกอกกกตูมหมู่บ้านมะนาว หลักฐานชิ้นนี้เสื้อกล้ามสีขาว ต้องโดนทำลายทิ้งแล้วครับ ต้องโดนทำลายทิ้ง เอาง่ายๆครับ รถแมคโครอยู่ในหลุมวันที่11วันที่น้องหายแต่วันที่12มีคนมาเจอมีคนมาบอกว่าไม่เจอแล้ว แสดงว่าผู้ต้องสงสัยก็ต้องปะปนอยู่กับชาวบ้าน แล้วก็ต้องเก็บ รถแมคโครชิ้นนี้ ขึ้นไปทิ้ง ที่ใกล้ๆร่างน้องชมพู่เพื่อจะเบี่ยงประเด็นให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องสงสัยคนใกล้ชิด ต้องสงสัยคนใกล้ชิด คิดง่ายๆว่า จากประเด็นนี้ คือ เราก็สงสัยอะครับ เอาง่ายๆ เด็กทั้งคน จะเดินหายขึ้นไปเป็นบนภูเหล็กไฟได้ยังไงแล้วไปถอดเสื้อ เอาคิดง่ายๆครับ ไม่มีทางเป็นไปได้แต่ผู้ต้องสงสัย คือผู้ต้องสงสัยเอาง่ายๆครับ จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐาน แล้วก็การที่ จะทำลายหลักฐานบางอย่างหรือจะเบี่ยงประเด็นเนี่ยมันทำได้ง่ายๆ เพราะว่าการสืบสวนสอบสวนในพื้นที่กว้าง ภูเหล็กไฟ ไปหาภูป่าพาง ออกไปหมู่บ้านและข้ามไปอีกเป็นลูกๆคือทุกทิศทางไม่ว่าจะลงสวนยางลงสวนมันหรือออกไปที่ถนนหรือออกไปที่โรงเรียนเก่าสยามกลการไปได้หมดครับผมมันไปได้หมดทุกทาง ดังนั้นการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ จึงยากและก็ลำบาก กับคดีนี้ หาก สืบสวนสอบสวนคดีไปครบ2 เดือนแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องหาคำตอบ แล้วก็ต้องชี้แจงคำตอบ ประเด็นนี้ให้กับประเด็นของสังคมครับ ยังไงเราก็ต้องช่วยลุ้นลุ้นและก็ลุ้นให้ทางเจ้าหน้าที่ได้พบเป้าหมายที่ต้องการครับผม ขอขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ นักบุญพเนจร เล่าเรื่องราวประเด็นสังคม ประเด็นดัง แล้วก็รู้จักป้องกันภัยในสังคม ก็ดูแลกันไปครับ ตามกันต่อครับกับคดีน้องชมพู่นะโมพุทธายะสาสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ